สวัสดีค่ะ ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีแปลงนี้ก็ยังรอเจ้าของอยู่นะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ก็เข้าฤดูฝนผ่านฤดูฝนไปแล้วเข้าฤดูแล้งอีกแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำท่าเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ ก็วันนี้เข้ามาดูระบบน้ำไฟนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูก่อนค่ะ ที่ก็สวยๆแต่คนมองว่าขายไปแล้วค่ะ เพราะว่าได้สอบถามบางท่านที่เข้ามาซื้อนะคะ แล้วก็มาสร้างบ้านอยู่เขาบอกว่าจริงๆแล้วที่ตรงนี้สวยมากเลยสาเหตุที่ ทำไมถึงคนถึงไม่รู้เขาบอกว่าเวลาผ่านไปผ่านมาดูเหมือนว่าสวยแล้วก็คือสวยที่สุดแล้วก็เหมือนว่ามีเจ้าของใหม่หมดแล้วอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ปรากฏว่าก็ยังอยู่นะคะ3โฉนดค่ะ ก็โฉนดหนึ่งก็จะ2ไร่นะคะ ก็ห่างจากถนนคอนกรีตด้านหน้าหรือว่าถนนลาดยางด้านหน้าเนี่ยเข้ามาก็แค่40เมตรก็ถึงที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาเดินดูระบบ น้ำไฟอยู่นะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ตั้งแต่ปี 2562 นะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วถนนที่เข้ามาเนี่ยคือ7เมตรนะ น้ำไฟ ทำไว้หมดแล้วค่ะ แต่ว่าคือเจ้าของยังไม่ตัดสินใจแบบ 100% ที่จะหาคนมาอยู่นะคะ ก็คือขายออกนั่นแหละ แต่ตอนนี้คือตัดสินใจกันแน่วแน่แล้วว่าอ้าวสรุปแล้วเราจะปล่อยออกอีก3โฉนดนะคะ ทุกคนก็ใครที่กำลังหาที่ดินวิวภูเขานะคะ อยู่เขต ติดกับอำเภออู่ทองนะคะ ห่างจากตัวอำเภออู่ทองก็แค่10กิโลเมตรนะคะ12กิโลเมตร แต่ถ้าห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญก็33กิโลเมตรนะทุกคนแสดงว่าที่แปลงนี้ก็คือแทบจะอยู่ในเขตอำเภออู่ทองเลยค่ะ ก็ถ้ายังไงถ้าสนใจก็เข้ามาดูก่อนนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0956979791 เลยค่ะทุกคนก็วันนี้มาดูระบบน้ำไฟก็โอเคอยู่ ไม่มีอะไรสูญหายก็ยังใช้ได้ปกติน้ำท่าก็ยังอุดมสมบูรณ์กว่าแปลงอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเปิด ทำพืชไร่หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะตรงนี้ ในโฉนดสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเจ้าของก็จะไปอยู่ด้วยเองเลย เดี๋ยวกันนี่แหละค่ะจะเข้าไปอยู่นะคะ ด้านหน้าสุด2โฉนดด้านหน้าเลยที่ติดหน้าถนนก็ สร้างบ้านอยู่แล้วนะคะ ดูว่าน้ำสมบูรณ์ไหมนี่เลยค่ะ ก็ยังไงก็ลองเข้ามาดูก่อนค่ะ